คนรอพี่บ้า
เอ อก็ว่าจังสิได้แม่เนาะ
หาทาง
ก็ว่าจังสิได้แม่
อีหยัง หยุด
ให้ใจคนมีเมีย
หยุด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 
ให้ใจคนเมียผู้จอบหน่อยศิลปะ
หยุด
มาเดิน
ว่าคือบังหันไหมลูกว่าคือบังหันไหมว่าคือบังหันไหมลูก
เมียเผลอเจอกันใหม่โยโยเมียเผลอเจอกันใหม่ เมียเผลอเจอกันใหม่
โย
แล้วไปชูปากปาก
จังสิละเท่าเอ
ไปดูป่าป่า
้ย
มาแล้วเหรอโยมึงมาจากไหนมึงมาจาก
สิบอกสิสอนมันยังว่าได้แต่ละมือมันมาหอดมาถึงรถ
มาถึงแล้วไงฮะ
รถง่าย นะนะ
มาถึงแล้วไงกินข้าวแล้วไปแล้วกินข้าวแล้วไป
ถ้าได้กินถ้าได้กินอยู่
มาถ้าได้กินอย่าเข้ามาพี่ ไม่ได้กินอย่าเข้ามาพี่ อย่าเข้ามาพี่มากินมากินใส่กรอกกับกู
เอาเดี๋ยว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 หยุดหยุด
มีทั้งลาบ
โอ้เดี๋ยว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 
หยุดหยุดหยุด
มี
หยุด
เดี๋ยว
ทั้งลาบหมู
อัน สู้สิมาเต้นอย่างอยู่ดิฮะกูไล่หูไล่ตาได้หน่อยมูนี่สู้ไปยังก่อนเด้อนี่
พอพอบอกเข้าใจความเป็นวัยรุ่นเนี่ยครับ
โอ้ย
พอบอกเข้าใจความความแบบสมัยใหม่ทันสมัยของเฮา
แมน
เบื้องหน้าพวกผมแต่ละคนนะครับมันคือเด็กไทยบานคอวะครับ
แม่นเหรอพ่อ
อันสู้เต้นเมื่อกี้มันทาอย่างก่อ
ฮิปฮอปตัวแม่โอ้ไม่ไม่ไม่รู้เลยเหรอครับ
สู้สิพากันไปยังก่อนได้หน่อยมูนี่
เดี๋ยวผมสิถามมัน เฮ้ยนี่พวกมึงมาชนกูไปอะไรกันฮะ
ฮะ
มาชนกูไปอะไรวันนี้มาชนกูไปอะไร
ไปแม่
ไปอะไรไปอะไรพูดใหม่เซ่
บักเคนกูจะพามึงไปแข่งรถแล้วก็ไปเต้นฮิปฮอปเยอะฮิปฮอป
เฮ้ยเฮ้ย
ฮิปฮอป
โอ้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 เท่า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 
ไปแข่งรถพ่อ ไปแข่งรถ พวกเราจะไป
สบไหวหรอก
ข่อยสิเป็นลมแล้วโอ๊ยตายตาย
ไปหายาดมไม่ค่อยเลย
ไอ้เท้าฝ่าเอาเงินให้มันแล้วมันหนีซะข่อยข่อยวิ่น
โอ้ย
สิมาฮิปฮอปเฮ็ดหยังอยู่นี่
ได้เป็นกูนายเล็กหน่อยมูนี่คักซะ
กูจะกล้าไปเบิ่งเจ้าของย้อนหลังมาละ
หัดลองหัดล่ำได้พอเสียให้อีกสองพัน
เป็นหยังขึ้นมาขอหมอลำหมอลำแล้วขอลำจังไหน คนฟังกับฟังมาเข้าใจแล้วคอยสิลำในบ่ดิเพลงล็อกเพลงแรปกันนี้เพลงล็อกเพลงยาวกันมีจังสี่แล้วเป็นหยังบอกขอ
โอ้ยโอ้ย
พูดเท่าละผู้งามละอ
เท่าเท่าเท่า
ไม่ยังมาขอมาร่ำกันด้วยใช่ได้ไหมใช่ได้ไหม
ไปไปไป
เศร้าได้ไหมเศร้าได้ไหม เศร้าได้ไหมเศร้าได้ไหม เศร้า เฮาดิเศร้าได้ไหม เศร้า
สาว ตังเฮ้
โอ้ยกูกินเขาว่าแซ่บ
โอ้ย ไป กินข้าวเราก็ไม่อยาก
เฮ้ย
ตับคูครับ
จะไปไหนจะไปไหนย่อ จะไปไหนจะไปไหน
ตับคูครับโยโย
เท้า
จะมาโค้งใส่พริกสองหน่วยขับหัวก็เอาออกไป
เอาแก้ว
โอ้
ยังสิไปยอดน้ำมันอยู่อยู่หัน
ย บ่ไหวแล้วเขาเถอะมาทำข่อยบ่ไหวแล้ว
เอา คนรอพี่บ้า
เอ อก็ว่าจังสิได้แม่เนาะ
หาทาง
ก็ว่าจังสิได้แม่
อีหยัง หยุด
เข็นเข็นเข็น
นี่ล่ะลูกแม่พอ
ให้เห็นใจให้ใจคนเมีย
เดี๋ยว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 แป๊บเดียวเดี๋ยวแป๊บใจเย็น
ให้ใจคนเมียผู้จอบหน่อยสี่ละวาน
แป๊บแป๊บแป๊บ
ให้ใจคนเมีย
หยุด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 
ให้ใจคนเมียผู้จอบหน่อยสี่ละวาน
หยุ ว่าคือบังหันไหมลูกว่าคือบังหันไหมว่าคือบังหันไหมลูก
เมียเผลอเจอกันใหม่โยโยเมียเผลอเจอกันใหม่ เมียเผลอเจอกันใหม่
โย
ให้ใจคนมีเมียโย
เอาขึ้นมาหันไหมแฟงเอาขึ้นมาหันแฟง
คนรอบพี่บังโย
เมียเผลอเจอกันไหม คำ
ลูกเขาก็ว่าไปไปไปเขาไปลอยฟังอย่ามาฟังมันอยู่นี่มันจะบ่ลองสู่เขาฟัง
ถึงบ่เป็นเมียใหญ่ พี่ ก็ให้เกียรติ
ไม่อยาก
ไม่ได้วะพี่น้องสิปั๊บอารมณ์ท่านเข้ามานี่ พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมียอาย แม่นดังกันเด้น้อง
โอ้หลอ
คนงามเอ
ปอบ
แต่ดำมึงเบา